สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับทิศทางของเซ็ตนั้นก็ยังคง sideway down นะครับตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ จุดนะครับ
ดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
มีการ sideway down ลงมานะครับ จากเดิมที่เราคาดกันว่าจะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้เพิ่งยังเพิ่งเดือนแรกของ quarter แรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะขึ้นได้ตอนไหน ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้น ROE สาม ปีนะครับ สาม ปีพวกนี้เป็นหุ้นที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดนะครับ เราจะตั้ง indicator จากเซ็ตกับตลาด เอ็ม เอ ไอ ในการที่เราจะสแกนนะครับ แล้วก็ใช้ ROE Growth คือการเติบโตนะครับใน สาม ปีนะครับจะมันจะมีหลายหลายหลายปีแต่ว่าเราใช้ สาม ปีนะครับ เราก็ใช้ quarter ล่าสุดนะครับ ใช้ quarter ล่าสุดนะครับ เราจะไม่ใช้เป็น หนึ่ง ปีล่าสุดนะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่ง ขึ้นไปถึง ยี่สิบ จริงๆ เราต้องขึ้นไปถึง ร้อย เลยก็ได้นะครับ ใส่ร้อยเลยนะครับ ให้มันกว้างๆเข้าไว้นะครับ แต่ว่าในในในพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมี volume ตั้งแต่ สิบสาม เค ขึ้นไป ถึงจะให้มาโผล่หน้านี้ก็คือมันจะเป็นจังหวะที่เราจะเข้าเก็งกำไรทั้งตอนตอนนี้มีราคาย่อตัวลงมา หรือเป็นจังหวะอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้านักทุนที่รับชมในคลิปนี้จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กด save กด run screen นะครับท่านต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะลงทุนนะครับ เข้าไปดูตัวแรกนะครับ COM7 นะครับ ตัวนี้ถือว่ามีผลการดำเนินงานที่ดีใน สาม ปีที่ผ่านมานะครับ เข้าไปดูใน view quote นะครับ view quote ของเขาก็จะเห็นว่าใน sector com นะครับ ก็ตอนนี้ก็ความต้องการของตลาดก็ลดน้อยลงนะครับ มีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่ายังคงมี buy volume อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้าสอง มี sell อยู่ที่ ห้าสิบสอง COM เซเว่น นี้นะครับ ไตรมาสล่าสุดของเขานั้นเป็นอย่างไร ต้องเข้าไปดูกันนะครับว่าไตรมาสล่าสุดนั้นคืออะไรนะครับ ได้ดูกันนะครับว่าเป็นไตรมาสล่าสุดนั้น เอฟ สี่สิบห้า ของเขาดำเนินงานมาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีผลการประกอบการเป็นเช่นไรนะครับ ต้องต้องดูให้ดีๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีข่าวเข้ามาเรื่อยๆ มี story เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัว เอฟ สี่สิบห้า นั้นอยู่ตรงไหนเราต้องค่อยๆหาดูนะครับว่าเมื่อไหร่จะมี เอฟ สี่สิบห้า มาให้เราดูนะครับก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว COM เซเว่น นี้ก็ข่าวมามากมายโอเคนะครับ ตรงนี้ เอฟ สี่สิบห้า เห็นแล้วนะครับ สรุปผลการดำเนินงานของเขาเข้าไปดูครับ ก่อนที่เราจะไปดูกราฟดูอะไร เราต้องดูผลการดำเนินงานของเขาก่อนนะครับ สรุปไตรมาสสามไตรมาสล่าสุดนะครับ ปี หกสี่ อยู่ที่ล้านเจ็ดนะครับ ส่วนปี หกห้า ได้มาสองล้านหนึ่งนะครับถือว่าขายสินค้านี้ทะลุทะลวงนะครับ ทะลุทลาย แม้ว่าจะมี ศูนย์ Apple เข้ามาแย่งลูกค้าไปเยอะแยะ แต่ว่า COM7 ของเขานั้นก็ยังคงมีสาขาที่ที่ดีแล้วก็มุ่งมั่นในการบริการนะครับ ซึ่งผลการประกอบการดำเนินงานที่ผ่านมาก็ เห็นกำลังซื้อของชาวไทยนะครับ จะเห็นว่าทำไม Apple ถึงมาเปิดหลาย ๆ สาขา ในประเทศไทย เนื่องด้วยก็ เห็นเห็นการดำเนินงานของ COM เซเว่น ของอะไร ต่างๆ ก็มีสถิติอยู่นะครับว่าผลการดำเนินงานขายเครื่องขายคอมขาย Apple อะไรต่างๆ นานานี้ทะลุทะลวงขึ้นมาในปีในก่อนหน้านั้นนะครับ ปี หกสี่ ก็ขายไปได้ ห้าแสน ปี หกห้า ก็ทำกำไรมาได้ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ ถือว่ากำไรมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ แน่นอนว่าอันนี้แค่ปีเดียวนะครับ ถ้าปีก่อนก่อนหน้ายิ่งราคายิ่งจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ สำหรับวันนี้วันเดียวสำหรับ COM เซเว่น ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปดูที่ไฮไลท์ของเขาก่อนนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ น้อยนะครับ ถือว่าน้อย แต่ว่าถ้าดูในภาพรวมมันก็ถือว่ายังคงมีโอกาสต่อไป แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ มี พี อี เพียง ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีการปันผลตั้ง หนึ่ง บาท เมื่อเปรียบเทียบราคานะครับ ราคาของยกตัวอย่างปตทนะครับ ปตทราคา สามสิบสาม บาทกว่าๆนี่เขาปันผลอยู่ สอง บาท ส่วน COM เซเว่น นี้อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะเขา สามสิบเอ็ด บาท แต่เขาปันผลให้ลูกค้าถึง หนึ่ง บาท แตกต่างกัน เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้กำไรหรือมีการปันผลเยอะเราก็ซื้อหุ้นปตท ที่มีราคามากกว่า แต่ก็ เปอร์เซ็นต์ในการ ตอบแทนก็ก็มากกว่ากันนิดหน่อยนะครับ นิดเดียวแค่นั้นเอง หนึ่ง บาทกับ สอง บาทนะครับ ลักษณะนี้เราก็เข้าไปดูที่ indicator นะครับว่ามีลักษณะตอนช่วงนี้เราจะทำกำไรยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงนะครับ ขาลงแต่ว่าโดยลักษณะของราคาแล้วนะครับ ถ้าราคาของ pattern ของราคานะครับ ถ้าเราจะบอกว่า pattern ของราคาทั่วไปก็คือมีราคาเทียบกับเวลา sideway ไปทางด้านขวา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อราคาต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วก็ต่ำสุด แล้วก็ขึ้นสูงสุดสวิงเป็นเช่นนี้ ไปทางขวามือเป็น infinity นะครับ ดูจากกรอบตรงนี้เราจะเห็นอะไรบ้างครับ เราย่อเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาต่ำสุด เขาก็จะขึ้นไปสูงสุด เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสูงสุด เขาก็จะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะค่อยๆขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด เห็นอะไรไหมครับ จังหวะที่เราจะทำกำไรก็คือจังหวะที่ต่ำสุด แล้วเราก็กัดฟันทนถือให้มันไปที่สูงสุด จังหวะนี้คือจังหวะที่จะทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากตอนนี้ก็คือว่าจังหวะที่เขาลงมาต่ำสุดเนี่ย แต่ตรงนี้มันดีตรงที่อะไรรู้เปล่าครับ เขาดีตรงที่จังหวะของเขานั้น sideway up ขึ้นไปนะครับ linear regression สีเขียวตัวใหญ่ๆสี แดงตัวใหญ่นี่มัน sideway up ขึ้นไป ก็คือยก low ยก high low ก่อนเดิมนะครับ ต่ำกว่านี้นะครับ low ใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำ new high ขึ้นไป ยกยก low ยก high ทำ new high ยก low ทำ new high นะครับสำหรับ COM7 แน่นอนว่าถ้าเราจะเก็งกำไรในอนาคตท่านมองวิธีการเก็งกำไรไว้อย่างไรครับท่านนักลงทุนครับท่านพร้อมที่จะเข้าในราคาปัจจุบันหรือจะราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบันก็ได้เพราะว่ามีโอกาสที่ย่อตัวลงมานะครับมันมีโอกาสที่ย่อตัวลงมานะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับสามสิบเอ็ดบาทถามว่ามันลงต่ำเรียบร้อยหรือยังก็คือมันมาแตะตัวด้านล่างตรง linear regression ด้านล่างแล้วหรือยังถ้าแตะเรียบร้อยแล้วในวันถัดไปราคาจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนาขึ้นมานะครับเพื่อบ่งบอกว่า มัน rebound นะครับแท่งเทียนในการ rebound ก็คือมีแท่งเทียนสีแดงนะครับแล้วแท่งเทียนในวันถัดไปก็จะเป็น doji นะครับ doji ที่บอกว่าไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปก็จะมีแท่งเทียนสีเขียวหนาขึ้นมาต้องมีสามแท่งเทียนนี้นะครับถึงจะเป็นสัญญาณการ rebound หรือ turnaround ของราคาเพราะนั้นในวันพรุ่งนี้เราก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีแท่งเทียนสีเขียวหรือเปล่าแต่ถ้าเราดูจาก indicator ทั่วไปนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สามสิบสี่กำลังชี้ขึ้นนะครับคือชี้ขึ้นนะครับชี้ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มาอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าไปทางด้านข้างถึงชี้ขึ้น ก็แสดงว่าราคากำลังจะกลับตอนนี้เราแค่ volume นะครับเมื่อวานมี volume เข้ามีความผิดปกติตรงไหนรู้เปล่าครับ volume เข้าเยอะ แต่มีการมีราคาต่ำลงนั่นหมายความว่าเจ้าเริ่มเริ่มเริ่มซื้อนะครับหมายว่าเจ้าเข้าซื้อ คือคุณ ดูว่ามีมีการอาจจะเป็นการหลอกขายนะครับหลอกนักลงทุนขายนะครับคือหลอกคือเจ้าพยายามหลอกขายแล้วแต่เขาซื้อหมายหมายว่าทางหนึ่งเจ้าเจ้าแกล้งขายแต่ทางหนึ่งเจ้ารับซื้อเข้าใจไหมครับ นี่คือ volume ที่ผิดปกติที่เรามาเห็นกันชัดๆนะครับท่านนักลงทุนครับโชคดีจังเลยที่วันนี้เรามาสแกนหุ้นตัวตัวที่มี ROE สาม ปีนี้นะครับปรากฏว่าเห็นไหมครับว่าแท่งเทียนสีเขียวยาวๆนี่นะครับเมื่อวานนี้นะครับปรากฏว่าราคาก็อ่อนลงคือมีคนขายเยอะแต่ว่าแต่ว่ามันไม่เป็นสีแดงปกติถ้ามันเป็นถ้ามันขายขายขายเยอะนะครับมันจะต้องเป็นสีแดงแล้วราคาก็ต่ำลงมาแต่อันนี้คือ ยิ่งยิ่งซื้อเยอะมีคนขายเยอะนะครับมีคนขายเยอะก็ยิ่งมีคนซื้อเยอะ หมายว่าเขามีการรับนะครับรับแล้วก็จังหวะถัดไปก็คือราคาจะต้องสวิงตัวขึ้นไปนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับเขาจะ เขาจะทำขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นแท่งเทียนสีเขียวแล้ว sideway ขึ้นไปจะไปทะลุเส้นเส้นสองร้อยวันย่อตัวก่อนที่จะทะลุสะสมพลังแล้วก่อนพุ่งทะลุขึ้นไปจากทั้งหมดตรงนี้ก็น่าจะเป็นประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับราคาจะกลับไปที่สามสิบหกบาทภายในหนึ่งเดือนนะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับอันนี้ผมเองผมคิดว่าตื่นเต้นมากนะครับตรงนี้ก็คือว่าเห็นการซื้อขายผิดปกติ คือมีร่มซื้อเยอะ แต่มีการเทขายเยอะนั่นหมายความว่าอะไรครับมันจะพุ่งกลับมานะครับการ turnaround การ rebound ของราคาจะกลับเข้ามานะครับอันนี้เราพูดเพียงแค่หุ้นตัวแรกตัวเดียวนะครับพูดไปซะเยอะเลยนะครับแล้วเราก็ไปดู time frame หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ว่าเป็นจังหวะใดนะครับ time frame หนึ่งอาทิตย์ก็บอกว่าโอกาสจะพุ่งกลับ turnaround กลับขึ้นไปนั้นสูงนะครับราคาเขายังคงยืนอยู่ตรงกึ่งกลาง Bollinger Band ถ้าเขาดีดกลับราคากลับขึ้นมาภายในอาทิตย์นี้ อาทิตย์ถัดไปเขาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ สี่สิบเอ็ด บาท แต่ว่าจะไปที่ สี่สิบเอ็ด บาทได้นี่ต้องอีกประมาณหลายเดือนแล้วครับ แล้วก็ราคาเซ็ตนั้นจะต้อง sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กว่าๆนะครับ หรือ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ ดูสัญญาณ indicator นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ลงมาอยู่ที่ สี่สิบสอง มีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็คงยังคงอยู่เหนือเส้น Zero อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ มี volume เข้านะครับสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ volume นักทุนต่างประเทศนั้นเทขาย นั่นหมายว่านักทุนต่างประเทศนั้น เพราะนั้นชาวไทยรับซื้อไว้ไว้เอง ใครรวยครับทีนี้ทีนี้ถ้าจังหวะมัน sideway up ราคาพุ่งขึ้นไปนี่ใครรวย ก็แล้วแต่ท่านนักทุนจะพิจารณาดู อันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของท่านนักทุนนะครับ แต่ว่าเราเล็งให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่ามันมีการซื้อขายผิดปกติของ COM7 เกิดขึ้นแล้ว นี่คือลักษณะการซื้อขายผิดปกติแล้ว ถ้ามันเด้งคืนขึ้นไป มันจะสามารถเด้งขึ้นไปทะลุเส้น สองร้อย วันได้หรือเปล่านะครับ เราต้องรอติดตามดูสำหรับตัว COM7 นะครับ เป็นตัวแรกซึ่งถ้าเราดูก็จะเห็นว่าตอนนี้ buy volume นั้นยังคงยังไม่เข้านะครับ ถ้าเมื่อไหร่เข้านี่ราคาก็จะทะลุทะลวง เพราะว่าเห็นไหมครับว่าเขาตั้งกั้นไว้ที่นี่ มันสามารถทะลุทะลุเส้นถ้าถ้าทะลุหนึ่งล้านมาได้นี่ ตรงนี้นี่ไม่มีไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับ ราคาที่มันจะพุ่งวิ่งขึ้นมานี่ โอกาสที่มันจะทะลุทะลวงพุ่งขึ้นมาถึง สามสิบสอง บาทนี้ได้สบายเลยนะครับ ดูการตั้ง bid offer นะครับ นี่คือหุ้นตัวแรกนะครับสำหรับการสแกน ROV ครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราได้รับทราบนะครับว่าจังหวะของเขานั้นเข้ามาเจอจังหวะการซื้อขายผิดปกติพอดี ถัดมานะครับตัวที่ สอง คือ TU TU จะเป็นยังไงต่อไปก็เข้าไปดูใน View Code เข้ามาใน View Code เสร็จเราก็ต้องหา เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ตัวสำคัญของเรานะครับ เราต้องดู เอฟ สี่สิบห้า ก่อนนะมันก็จะมีมีอ่ามีมีโบรกเกอร์หลายโบรกเกอร์ให้เป้าหมายให้อะไรไว้เราก็ดูแล้วก็จดจำผ่านๆไปนะครับ แต่ที่สำคัญเราต้องมาดูว่าเขาปฏิบัติงานนั้นมีผลการดำเนินงานเป็นบวกเป็นลบอย่างไรให้ตลาดรับทราบอย่างไรนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะทำกำไรต่อไปนั้นมีหรือเปล่า เราต้องดูตรง เอฟ สี่สิบห้า ของเขา ตอนนี้เราก็แค่เลื่อนๆขึ้นไปหาดู เอฟ สี่สิบห้า ของเขานะครับว่าอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ค่อยๆใจเย็นนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ดูไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีราคาเป้าหมายนะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบหก สิบหกจุดสองศูนย์ บาทนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ โอเคครับ ผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ตัวสำคัญของเรานะครับ ตัวนี้บ่งบอกว่ามีการดำเนินงานทำกำไรมาได้ แต่น้อยลงนะครับ มีกำไรน้อยลงนะครับเฉพาะไตรมาสล่าสุดคือสามไตรมาสล่าสุด ดูได้จากปี หกสี่ นั้นก็คือทำกำไรไว้ได้ หก ล้านนะครับ ส่วนปี หกห้า กำไรลดลงนะครับ ลดลง สองแสน ก็เหลือ ห้าแสนแปดหมื่น แต่ว่าก่อนหน้านั้นทำกำไรมาได้นะครับ เนื่องจากว่าปี หกสี่ นั้นทำกำไรมาได้ หนึ่ง ล้าน แต่ว่าปี หกห้า นั้นทำกำไรเกินขึ้นมาถึงสองล้านห้านะครับ เกือบเท่าตัวนะครับในการทำกำไร ก็หมายความว่าตัวไทยยูเนียนเนี่ยกรุ๊ปเนี่ยก็มีโอกาสค่อยๆ sideway ราคาขึ้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้าดูจากนะครับ bid offer กับ bid เนี่ยจังหวะของเขาก็ยังคงเป็น จังหวะที่ตั้งรอรับไว้นะครับ ตั้งรอรับไว้กันรอรับไว้เยอะเลย ถ้าเทลงมาด้านนี้ก็ต้องเจอการ volume รอซื้อตั้งเยอะนะครับ ส่วน volume ขายนั้นก็คือตั้งกั้นไว้สูงสุดที่ สิบหกจุดห้าศูนย์ คือราคาที่ สอง ล้าน ราคามันก็อาจจะเหวี่ยงมาที่ สิบหกจุดสี่ศูนย์ ได้ภายในวันนี้ แต่มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับท่านนักลงทุนต้องพิจารณาดูดีๆนะครับทีนี้ดูที่ buy volume ก็จะเห็นว่ายังคงนิยมนะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสอง หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมี sell อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าไปดูในไฮไลท์ก่อนที่จะไปดูกราฟนะครับไฮไลท์ก็บอกว่าโอ้โหลบมาตลอดเลยนะครับสามเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบจุดห้าหก นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สาม หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปสองนะครับทำไมถึงลบนะครับก็ทั้งๆที่มี พี อี นิดเดียวเองนะครับมี เก้าจุดห้า เท่านะครับ เรามี yield อยู่ตั้ง ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับเรามี อี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง ถือว่า ในลักษณะของพื้นฐานนี้ดีมากๆนะครับแล้วก็เคยมีการปันผลมาแล้ว ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ตัวนี้เป็นอุตสาหกรรมเกษตรนะครับเกษตรอุตสาหกรรมอาหารนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ไทยยูเนียนก็น่าจะน่าจะทำกำไรได้ต่อไปนะครับก่อนที่เขาจะประกาศ เอ็กซ์ ดี ในครั้งต่อไปในอาจจะเป็นเดือนใกล้ๆนี้ครับ อาจจะเป็นมีนาเมษานี้นะครับก็รอดูต่อไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อดูตรงนี้เราต้องเข้าไปดูว่ากราฟของเขาเป็นจังหวะอะไรนะครับกราฟของเขาเป็นจังหวะ sideway down นะครับจากตรงนี้นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะทำราคาดีดกลับขึ้นไปให้ได้กำไรเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้ๆเส้น Signal นะครับ volume ไม่เข้าราคาก็เลยร่วงนะครับ volume ไม่เข้าก็เลยราคาลดลงมา แต่ว่าจะมีโอกาสที่จะราคาสวิงกลับขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าแท่งเทียนนะครับ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับก็หมายความว่าราคาอาจจะเปิดมาเสมอกันแล้วก็มีราคาพุ่งขึ้นไปในวันถัดไปอันนี้ก็เป็นให้ท่าน day trade ท่านที่เป็นนักลงทุน day trade ก็เก็งกำไรได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีโอกาสไปแนวต้านอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ศูนย์ สิบหกจุดห้าศูนย์ ได้นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูทีนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจังหวะ sideway down นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาราคาเขาต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ต่ำกว่ากึ่งกลาง Linear Regression นะครับ ตัวนี้เราก็อาจจะไปรอรับที่ราคาต่ำก่อนที่เขาจะสวิงขึ้นไปนะครับก็คือราคาที่ประมาณสักสิบห้าบาทก็อาจจะรอรับที่ที่สิบห้าบาทก็ได้สำหรับท่านที่นานๆเข้ามาทีหรืออาทิตย์หนึ่งเข้าดูทีเราก็ตั้งราคาซื้อไว้ที่สิบห้าบาทรอซื้อไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดเขาสวิงลงมาที่สิบห้าบาทเราก็ได้ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไป สิบหกบาทสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทแต่ว่าจะขึ้นไปที่สิบเจ็ดบาทนั้น ได้ก็ต่อเมื่อพุ่งเกินเส้นสองร้อยวันนะครับคือเขามีเส้นสองร้อยวันกั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นราคาจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันแล้วก็ swing down ลงมาก่อนที่สะสมพลังแล้วก็พุ่งชนขึ้นไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนแกน linear regression ไปตาม step นะครับสำหรับ TU นะครับถือว่ายังคงมีโอกาสนะครับเพราะว่าราคานี้ต่ำลงมาได้แล้วนะครับหมายว่าต่ำลงมาได้อีกนะครับสำหรับ TU แต่ว่าผลการดำเนินงานของเขานั้นยังคงดีตลอดมาทั้งสามปีนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้แล้วก็มีผลการดำเนินงาน มี yield มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับถามว่าเป็นบริษัทที่ดีไหมแน่นอนว่ามีพื้นฐานที่ดีแล้วก็แนวโน้มของธุรกิจที่ดีนะครับอีกตัวถัดมานะครับ TPIPL นะครับ หลังจากที่ผ่านมรสุมมามากมายก็กำลังจะค่อยๆดีดกลับคืนขึ้นมานะครับเข้าไปดูใน view quote ของเขานะครับ view quote ของเขาสิ่งที่จะดูก็คือ เอฟ สี่สิบห้า นะครับตัวนี้ก็คือมีมีประกาศการปันผลเมื่อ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 ต้นปีที่แล้วนะครับคือปลายปีที่แล้วนะครับคือประกันผลอยู่ศูนย์ ให้ปันผลอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม บาทต่อหุ้นนะครับ เอ็กซ์ ดี ไปนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด เพราะฉะนั้นราคาก็ต้องมีการย่อตัวลงมาหลังจาก X เอ็กซ์ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะให้เข้าคือมันจะเป็นช่วงสวิงขึ้นสวิงลงของราคา แน่นอนตัวนี้เราจะไม่ดูอย่างอื่นนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเขา ถ้าไปดู เอฟ สี่สิบห้า ก็บอกว่าเขาทำทำกำไรมาได้อย่างแน่นอนนะครับเราจะเข้าไปดูในไฮไลท์ของเขาก่อนนะครับว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ ศูนย์จุดห้าห้า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านเข้าหรือเข้ารอจังหวะหรือดูกราฟในจังหวะถัดไปก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะที่เข้าช้อนซื้อแล้วก็ราคาก็จะค่อยถีบตัวขึ้นมาตัวนี้นะครับมี พี อี น้อยนะครับเพียง สี่จุดสี่ เท่านะครับ แล้วก็มี ยู สี่จุดเก้าหก ถือว่าเป็นอ่า มีมีมีพื้นฐานที่ดีนะครับแต่ว่ามี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดสามสาม แล้วก็มี ดี พี เอส เพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับก็ถือว่าปันผลล่าสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดูในถ้าเราจะเก็งราคาก็ได้อย่างไรนะครับก็ จังหวะของตัว TPIPL นี่ก็เป็นจังหวะ Sideway up นะครับเพราะฉะนั้นเหมาะที่จะเก็บไว้ใน Favorite นะครับหรือเก็บไว้ในพอร์ตที่เราไว้ชอบชื่นชอบนะครับเพราะจังหวะของเขาคือยก low ยกยก low ยก high ยก low ทำ new high นะครับ low เดิมอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ new high ตรงนี้นะครับ low ใหม่ตรงนี้ก็มาทำ new high ทำ new high ใกล้ๆนะครับพอลงมาต่ำตรงนี้เสร็จก็จะสวิงขึ้นไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นจุดให้ น่าสนใจให้ท่านนักลงทุนได้ที่เข้าในที่ดูในการลงทุนเป็นช่วงๆเป็นจังหวะจังหวะจากโคนดีๆนะครับถือว่าการขึ้นลงของเขานี่รวดเร็วนะครับอันนี้สองอาทิตย์ลงมาทีสองอาทิตย์ขึ้นทีสองอาทิตย์ลงมาทีสองอาทิตย์ขึ้นทีสองอาทิตย์ลงมาทีแล้วก็สองอาทิตย์ขึ้นไปทีหุ้นที่ทำปันผลทำกำไรได้แบบนี้น้อยๆนะครับมีน้อยนะครับสำหรับว่า TPIPL นี้ก็ทำกำไร ถ้าเกิดท่านลองเข้าเก็งกำไรดูนะครับถ้า ถ้าดูจากตรงนี้นะครับท่านก็จะเห็นว่าเก็งกำไรเข้าราคาต่ำตรงนี้เสร็จแล้วราคาก็จะค่อยๆดีดขึ้นไปตรงนี้ภายในสองอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้หนึ่งกำไรอันนี้แค่ได้ได้หนึ่งรอบแรกนะครับเสร็จแล้วพอมันเลาะมันก็มันก็ลงมารอบที่สอง รอบที่รอบที่สามเราก็ทำกำไรขึ้นไปนะครับคือคือทำกำไรได้รวดเร็วนะครับคือใช้เงินลงทุน หลักแค่ประมาณไม่กี่บาทนะครับตอนนี้ก็ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไป แล้วก็จะไปที่ สอง บาท สาม บาทต่อไปนะครับสำหรับตัว TPIPL นะครับถ้าดู indicator ก็กำลังจะกลับตัวขึ้นไปนะครับ อยู่ในจังหวะที่เป็นขาขึ้นอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสามหก นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ อยู่อยู่ใกล้ๆเส้น Signal แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไป ตอนนี้ราคาเริ่มเข้า มี volume เริ่มเข้า นักทุนต่างประเทศนะยังคงไม่เข้า เพราะว่านักทุนชาวไทยนั้น ก็ยังคงไม่เข้าก็คือเอาง่ายๆว่าตลาดยังไม่รับทราบว่าเขาทำงาน หมายว่าเขาเพิ่งมีการปันผลไปราคาก็ย่อตัวลงมาต่ำสมควรแล้วที่จะราคาเด็ดกลับขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ดูเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวตัว TPIPL นะครับ สุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ UKEM UKEM เราเข้าไปดูนะครับว่าลักษณะการทำงานย่อมย่อมส่งผลหมายว่าย่อม เอฟ สี่สิบห้า ย่อมจะได้ผลการกำไรนะครับ มีการทำกำไรนะครับ เอฟ สี่สิบห้า นะครับสำหรับ UKEM นะครับทำกำไรลดน้อยลงไปนะครับ แต่แต่นะครับเราต้องจับตาตรงไหนครับ โอ้โห ตัวนี้สวยงามเลยนะครับ จับตาตัวไหนนะครับ Union Petrochemical นี้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ อยู่ที่ผลการดำเนินงานของเขานะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ คือก่อนหน้านั้นเขาติดลบอยู่ สองหมื่น คราวนี้เขาสามารถทำกำไรมาได้ แม้จะน้อยเดียวนิดเดียวนะครับ แต่ว่าเขาทำกำไรกลับคืนมาได้ แสดงว่าราคาจะมีการพุ่งขึ้นนะครับ ต้องจับตานะครับ ก็อาจจะมี big lot หรือว่าจะมีการขายนู่นขายนี่ มีเทคนิคทางด้านการซื้อการขาย แต่ว่าสำคัญก็คือเราต้องหาหุ้นที่งวดก่อนหน้านั้นเป็นติดลบนะครับ แต่พองวดถัดมานั้นสามารถบวกทำกำไรขึ้นมาได้ แม้จะกำไรน้อยกว่าปีก่อนนะครับ เพราะปีก่อนหน้านั้นทำกำไรไปได้ เก้าหมื่น ส่วนปีล่าสุดทำกำไรได้ไป สอง สองพันหกร้อย ตรงนี้คือตัวที่สำคัญนะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้สนใจตัวอื่นนะครับ ตอนนี้ก็คือมามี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 ไววอลุ่มเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ เริ่มรอจังหวะแล้วนะครับ เขาเริ่มมาดักซื้อนะครับ เขาต้องการต้นทุนที่ หนึ่งจุดห้าแปด เขาต้องการมีต้นทุนที่ หนึ่งจุดห้าแปด พอหลังจากต้นทุนเขาสะสมครบ มีพลังพร้อม มีหุ้นเต็มกระเป๋า ราคาเขาจะค่อยๆเหวี่ยงขึ้นไปนะครับ เขาจะค่อยๆซื้อเหวี่ยงขึ้นไปเลยนะครับ ราคาจะพุ่งทะลุ เพราะฉะนั้นเข้าไปดูกราฟเพื่อยืนยัน กราฟตรงนี้ก็คือว่าเขา sideway มาด้านข้าง sideway มาด้านข้างสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะใกล้ๆถัดไปนี้ต้องรออีก ต้องจับตาดูUKEM ให้ดีนะครับ ต้องจับตาดูให้ดี เพราะว่าราคามันจะสวิงขึ้นไปแบบตัวนี้นะครับ ราคามันจะกระเพื่อมขึ้นไปแบบตัวนี้ ตอนนี้คือเขาค่อยๆรักษาระดับมา ค่อยๆรักษามาดูอาการเข้าของเขาผิดปกตินะครับ มีการซื้อขายตรงนี้เยอะแยะ แต่ว่าราคามีการขายนะครับ นี่คือข้อสังเกตข้อที่สองนะครับ หลังจากราคาขึ้นมามีกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นถัดมาท่านต้องจับตา UKEM นะครับ ต้องเข้าซื้อ UKEM เอาไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดท่านเข้าก็คือราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ แต่ว่าท่านทนถืออีกสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อาจจะประมาณสักอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ หรือว่าประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้มาในปัจจุบันก็ประมาณเกือบสองเดือน เกือบเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ถือทนถือไปอีกนิดหนึ่งนึงนะครับ แล้วมันใกล้เส้นสองรายวันด้วย ราคามันใกล้เข้าไปมันจะดูดราคาพุ่งขึ้นไป ตัวนี้น่าจะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปดสี่ ได้ท่านต้องรอดูนะครับ อันนี้เราแนะนำนะครับโอ้คลิปนี้สุดยอดมากนะครับเจอซื้อขายผิดปกตินะครับการย่อตัวลงมานะครับคลิปนี้เป็นเป็น เป็นคลิปที่สแกนออกมาได้ ได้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 เหมาะสมแล้วก็ได้ ได้เก็งกำไรได้อย่างเต็มที่นะครับต้องจับตานะครับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปที่สุดยอดของปีต้นปีเลยนะครับต้องต้องรอติดจับตาดูนะครับอ่ะก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบเอาไว้นะครับว่าคลิปคลิปนี้นะครับโอ้โหมี มีตั้งแต่ COM7 นะครับแล้วก็ TU ที พี ไอ TPIPL แล้วก็ UKEM สามตัวสี่ตัวเน้นๆเลยนะครับไว้รอจังหวะแต่ว่า ท่านต้องจับตาดูแล้วก็รอจังหวะมันสวิงขึ้นไปนะครับสวิงขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ถ้าขึ้นไป ท่านก็ต้องตั้ง cut loss ตามขึ้นไปตั้งตั้ง cut กำไรตามขึ้นไปนะครับอย่างเช่นมันขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ท่านก็ตั้งขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ไอ้เจ๊นั่งตั้งจุด หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับคือต้องตั้งซื้อให้มันล่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะถ้ามัน swing down ลงมาท่านก็อาจจะเป็นชาวดอยนะครับต้องระวังให้ดีนะครับหุ้นพวกนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นไปท่านต้องตั้งตั้งซื้อตามขึ้นไปแต่ว่าถ้าเกิดมันมันมันลดลงมาอย่างตัวตอนนี้นะครับเห็นไหมครับพุ่งลงมาแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไป ในวันพรุ่งนี้ตัว COM7 จะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับเราจะต้องมาติดตามดูว่าถ้ามันเป็นแท่งเทียนสีเขียวเมื่อไหร่ มันก็เป็นสัญญาณการ turnaround ราคา rebound ราคาขึ้นมานะครับท่านต้องจับตาดูนะครับท่านนักลงทุนครับก็ฝากกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปทรงคุณค่าเช่นนี้นะครับคิดว่าคลิปนี้ได้ทรงคุณค่าแล้วก็เป็นคลิปหนึ่งที่จะทำให้ท่านนักลงทุนได้ติดตามดูวิธีการที่จะมันจะดีดดิ้งเด้งเด้งขึ้นไปนะครับก็ฝากท่านไว้นะครับถ้าเกิดท่านชอบใจแบบนี้นะครับจะตายการหาหุ้นที่มันจะพุ่งมันจะเด้งมันจะพุ่งแรงขึ้นไปให้ท่านได้รับชมก็กรุณากดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามานะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็เหมือนกับเป็นการทำบุญทำทานอาจจะทำบุญทำทานไปด้วยกันนะครับเพื่อให้ขวัญและกำลังใจของทีมงานนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับด้วยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.